สำหรับการสร้างปฏิทินกิจกรรมที่จะนำไปไว้ในหน่วยงานนะครับ ก็จะมีวิธีหนึ่งก็คือทำเป็นตัวเล็กๆหรือเป็นคล้ายๆเป็นโมดูลเล็กๆไปแปะเอาไว้ในคอนเทนต์อื่นๆ วิธีการก็คือเราก็ต้อง สร้าง JEvent ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จหมดแล้วตั้ง Event ไว้เรียบร้อย Event อะไรอยู่ใน category อะไร เราจะมาแปะอยู่ใน หน้าเว็บของเราก็มาที่ Module Manager นะครับ แล้วก็เลือก New เราจะสร้างเป็น JEvent แล้วก็มองหา JEvent Calendar ได้เสร็จปุ๊บนะฮะ โมดูล JEvent Calendar ถูกต้อง เราก็ ตั้งชื่อขึ้นมาสมมติผมตั้งชื่อว่าปฏิทินกิจกรรมทศ ตำแหน่งที่จะวางไว้ในหน้าเว็บ ผมก็เรียกเป็น Inside Content นะครับ ทางฝั่งนี้ถ้าสมมุติเราไม่กำหนดเลยนะครับ ไม่กำหนดว่าจะเอา category อะไรเป็นพิเศษ เขาก็จะเหมารวมว่าเป็นของภาพรวมก็คือทั้งองค์กร แต่เราต้องการเฉพาะในหน่วยงานเรา เราก็เลือกหาครับ ของ IT ผมก็ได้ของ IT มา แล้วตรงนี้ผมก็เลือกเมนูที่ผมต้องการให้มาแสดง เราก็มักจะเป็น ในหน้าเว็บเราใช่ไหมครับ ของหน้าหน่วยงานเราของผมก็จะเป็นหน้าหน่วยงาน IT ผมก็มาวางมองหาดูอย่างเช่น ผมมองว่าอยู่ในภาพกิจกรรมละกัน ซึ่งจริงๆจะมีกิจกรรมย่อยๆ แต่ผมมองว่าเราเอาไว้ที่หน้ารวมเลย ผมก็กด apply ก็มาหน้า IT คือบอกว่าอยู่ที่หน้ากิจกรรม ก็คลิกหน้ากิจกรรม ก็จะมีภาพกิจกรรมอื่นๆ แล้วก็เลื่อนลงมา เราจะมาเจอเนี่ยครับ ปฏิทินกิจกรรมทศเห็นไหมครับ เป็น อันเล็กๆ มาอยู่ในคอนเทนต์อื่นๆ เราก็คลิกไปดู จะเห็นว่ามีสีแตกต่างอยู่นิดนึง อันนี้เป็นสีน้ำเงินที่เหลือเป็นสีดำแสดงว่าวันที่ 22 น่าจะมีการอบรมอะไรบางอย่าง เราก็คลิกเข้าไปดู บอกว่ามีอบรม Open Office เป็น Microsoft Office 2007 อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะดูภาพรวมเราก็ อาจจะมองตรง See by month อะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นภาพรวมว่ามีวันไหนบ้าง อันนี้ก็เป็นลักษณะของการนำเข้ามาผูกอยู่ในคอนเทนต์ซึ่งจะแตกต่างกับการทำเป็นเมนูที่เป็น JEvent นิดหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเล็ก ถ้าเป็นเมนู JEvent ก็จะเป็นหน้าปฏิทินตรงเมนูนั้นไปเลย